สู้ต่อไปทุกโศกเพราะโชคร้ายมากล้ำกรายอย่าเสียขวัญ ทำใจให้รู้ทัน ทุกข์ที่หนักจักบางเบาชีวิตเรายังอยู่ ต้องต่อสู้ทุกหนทาง อุปสรรคที่ดักขวางจักพ่ายไปไม่รอรา อัมพา แสนทวีสุข ในบางช่วงของชีวิต เราทุกคนต่างเคยตกอยู่ท่ามกลางความเงียบงันของโชคชะตา บางวันเหมือนฟ้าทั้งฟ้าร่วมกันปิดกั้นทางเดิน ความฝันที่เคยวาดไว้ถูกบดบังด้วยเงาแห่งความทุกข์และความไม่แน่นอน บางครั้งแค่ตื่นเช้ามาก็รู้สึกหมดแรง ไม่มีแรงจะลุก ไม่มีเหตุผลจะยิ้ม ไม่มีใครให้พิงใจ เหมือนโลกทั้งใบหันหลังให้เรา และคำถามเดียวที่ผุดขึ้นมาในใจคือ เราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้อย่างไร แต่บทกลอนสั้นๆบทนี้ เปรียบดังแสงเทียนเล็กๆ ที่ยังคงส่องแสงท่ามกลางความมืด เตือนใจเราว่า อย่าเสียขวัญ เพราะทุกโศกไม่ได้หมายความว่าเราพ่ายแพ้ แต่คือบททดสอบว่าใจเรานั้น แข็งแกร่งพอที่จะยืนหยัดท่ามกลางพายุหรือไม่ บางครั้งเราไม่อาจเปลี่ยนโชคร้ายให้กลายเป็นโชคดีได้ แต่เราเปลี่ยนใจที่จะรับมือกับมันได้ เมื่อใจเรารู้ทันทุกข์ เห็นทุกอย่างที่มันเป็น ทุกข์ที่หนักก็จะเบาลงโดยไม่ต้องฝืน เพราะความจริงก็คือ ชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไป ตราบใดที่ลมหายใจยังอยู่ เรายังมีพรุ่งนี้ให้เริ่มใหม่ ยังมีโอกาสให้พิสูจน์คุณค่าของตนเอง และยังมีทางเดิน แม้จะเต็มไปด้วยโคลนตมหรือขวากหนาม จงเชื่อเถิดว่าไม่มีอุปสรรคใดถาวร แม้ในวันนี้เราจะล้มเหลว ถูกทอดทิ้ง ผิดหวัง หรือมืดมนแค่ไหน วันหนึ่ง สิ่งเหล่านั้นจะกลายเป็นเพียงเงาจางๆของอดีต ที่ทำให้เรายืนได้มั่นคงขึ้น เข้าใจชีวิตมากขึ้น และรักตัวเองอย่างแท้จริงมากขึ้น ชีวิตเรายังอยู่ต้องต่อสู้ทุกหนทาง อุปสรรคที่ขวางทางจากพ่ายร้างไม่รอรา บางครั้งเราต้องล้มเพื่อเรียนรู้ที่จะยืน ต้องเจ็บเพื่อเรียนรู้ที่จะเยียวยา และต้องสูญเสียเพื่อเห็นคุณค่าของสิ่งที่เหลืออยู่ ในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ทุกข์ย่อมเกิดจากการยึดมั่นถือมั่น เมื่อเรายอมรับได้ว่าทุกอย่างในชีวิตล้วนเป็นของชั่วคราว ทั้งความสุข ความทุกข์ โชคดีโชคร้าย ล้วนเป็นสิ่งผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ใจเราจะไม่หวั่นไหวมากนัก ดังนั้น แม้ใจจะเหนื่อย แม้ชีวิตจะหนัก แต่ถ้าเราฝึกปล่อยวาง เดินหน้าด้วยสติและเมตตาต่อตนเอง วันหนึ่ง แสงสว่างจะกลับคืนมา ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกหัวใจที่กำลังสู้ ขอให้วันนี้แม้จะไม่ง่าย แต่ก็ยังมีความหวัง หากท่านชอบ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์เพื่อบอกเรื่องราวให้คนที่เรารัก และกดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ